ตื่นมามื้อนี้ฝนบ่ตกพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆ สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุขพี่น้องจ้าสบายดี เอฟ ซี บ่แบบสาววันทุกๆคน สบายดีตอนเช้า ตื่นมากะ ฟ้าฝนบ่ตกพี่น้องมื้อนี้ หักครึ้มอยู่ เมืองฟ้ากะ แต่ว่าหยุดตกแต่เมื่อคืนนี่แหละ คันวิทย์มื้อนี้ไปกะ น่าสิบ่ตกเลยก็ได้บ่จัก แต่ว่ายังบ่ฮู้พี่น้อง ตอนนี้อยู่ที่บ้านคุณยาย เพิ่นกำลังย้อมหมอพี่น้อง มาสิออกหน้าแล้วก็มาแวะเพิ่นก่อน นี่พี่น้อง อันนี้คือเหล้าของคู่แฝด ที่ม้างไปมื้อนั่น ตื่นมากับฝนตกแล้วก็หยุด เขาก็เอาออกไปแต่หลังคา แล้วก็พวกแป้นพวกนั้นนะพี่น้อง คันนั้นฝนบ่ตกมื้อนี้เขาเจ้าก็สิยันเข้ามานะอยู่ เขามาแก้เอาซุมนี้อยู่ สิได้ม้างลงอีก คู่แฝดม้างเหล้าเขาออกไปไว้หน้าแล้วพี่น้อง เพราะว่ามันสิถึงฤดูกาล เก็บเกี่ยวข้าวแล้ว ก็ต้องได้ม้างออก โครงก็บ่ปวกกินหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ต้องได้เฮ็ดใหม่ เหล้าแต่คาว บ่แป๊บบ่ทันเกิด อันนี้คือสิม้างออกไปไว้นาพี่น้อง ตื่นมาบรรยากาศก็ดีขนาดมื้อนี้ฝนบ่ตกก็มีลมอยู่จักหน่อย ท้องฟ้าก็มืดครึ้มพี่น้อง อันนี้เป็นหมู่บ้านของบ่าวแป๊บอยู่พี่น้องบ้านเกิด นี่เฮือนหลังใหม่หลังนี้ เคยอยู่แต่น้อยๆ อันนี้เป็นเฮือนของหลานสาว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคุณยายย้อมหมอพี่น้องย้อมเสื้อดำย้อมน้ำครามแบบ สมัย บูฮานสมัยเก่าตะกี้ ตอนนี้เพิ่น ลุกไปย้อมแล้ว ตื่นแต่เช้าพุ่น พอดีบ่แป๊บมา ว่าสิเข้ามา หั่นน่ะ เบิ่งเพิ่นย้อมแต่พู้นแล้วมาแต่ละเทื่อก็บ่ค่อยพ้อ มื้อนี้ก็เลยมาแต่เช้า บ้านหลังนี้ก็ยังสิได้ม้างอยู่พี่น้อง เผลอๆตกแล้งก็สิได้ม้างคือกัน เพราะว่ามัน เก่าแรงแล้ว มันแบบปลวก มันบ่แม่นปลวกดอกพี่น้อง มันแบบผาไม้เหี้ยมันก็เก่าแล้วมันแต่เหิงแล้ว อีกอย่างก็พวกโครงพวกนั้นมันก็บ่ค่อยดี แต่กี้มันบักยาวๆเด้ต่อออกมาพี้ แต่ว่าม้างออกไปแล้ว ทางหลังกับผามันขาดกุปุกโป่งอยู่พี่ อันนี้คือเฮือนอยู่ตะกี้พี่น้อง ก็มีแต่คุณยายอยู่พี่ตะกี้ต่อออกมาจนฮอดพี่ต่อออกมาจนฮอดพี่ก่อข่า แต่ว่าม้างออกไปเฮ็ด เถียงนานำพี่น้อง เถียงที่ครูแฝดอยู่นะม้างออกไปจาก ต่อเฮือนหลังนี้ เดี๋ยวจะพามาดูคุณยายย้อมน้ำคามพี่น้อง แต่ว่าพวกเสาพวกหยังมันก็ยังดีอยู่ดอก แต่ว่ามันก็ ซุมทั้งโค้งห้างมันก็ดอกแน่แล้วซุมขาวซุมมันมัน บางเทื่อก็อาจสิได้ม้าง นี่ข้างทางนี้มันก็ บ่ได้ซ่อมบ่ได้แซมเนี่ยหมุนไปแล้ว คุณยายอยู่นี่พี่น้อง เปื้อน ว่าแต่ฝนตก ทางย่างเข้ามานี่ก็บ่มเบิด โพดโพเลียหลอ เว้นไปไสก็บ่ได้ ทางมันก็แห้งพี่น้องเอ้ย ฝนผมมาโยนลงอีกแล้ว สวัสดีคุณยาย
สบายดีพี่น้อง ย้อมหมอพี่น้องเอ้ย
ย้อมหม้อน้ำคามพี่น้อง
ตื่นมาบ่เฮ็ดหยังย้อมใส่หมอพี่น้อง
ย้อมเสื้อดำน้ำคาม อันนี้เป็นน้ำมันบ่อันนี้นะ
น้ำ
ตอนนั้นเป็นหม้อย้อมบ่
บ่แล้วหมอหมดแล้วตักออกน้ำหนามัน
เออ
บัดย้อมแล้วเลยถอกให้หมอขึ้นคือเก่า
ย้อมเอาน้ำหนามัน ใส่เสื้อ
น้องเอ้
อันกาบมะพร้าวกองๆไว้นะบ่ได้เอามาอย่างพี่น้องมาจูดเป็นดั้ง
ย เฮ็ดดังพี่น้องมันบ่มีไหม
รู้จักบ่ดัง
ลูกหลานบ่เอามาให้ไหมอีหมอนี่ก็ดี
เป็นส่วนผสมมัน ตื่นมาก็เจ็บคอพี่น้องเป็นหวัดแข่งผลเมื่อวาน
อืม เป็นหวัดเป็นไอ
นี่ อันนี้ตัวของไผแม่นี่
อืม
บ่เสื้อดำไผตัวนี้
ห้องห้องแม่มึง
ตัวนี้ของอีแม่
อืม ตัวลงนี่เขา
ยังบ่ทันแล้วบ่นี่
ยังแล้วยังสิไปไล่อันน้ำหนามันอยู่
มันบ่ทันได้กัดเด้พี่น้องซ้ำนี่นะ
ยัง
เพื่อมันสิได้แล้ว
สิไปย่อไปไล่อีกสองเทื่อยังสิมาน้ำหนา
สิไปย้อมไปไล่อีก
พี่น้องเอ้ยบ่ได้ง่าย
หม้อก็ต้องอัน ผูก
โอ้
คอพู้นเด้อพี่น้องเอ้ย ย้อมกว่าสิได้แต่ละโตนะปาดโธ่ใช้เวลาไป
เป็นที่ช่องอาทิตย์ก็บ่อยากแล้ว
ทิศหนึ่งสองทิศพู้นพี่น้อง อันนี้เป็นเสื้อดำน้ำคามเสื้อ สมัยโบราณเสื้อดั้งเดิมพี่น้อง เฮ็ดมาจากคาม เฮ็ดมาจากกกคาม ส่วนผสมมันน่ะมีหยังแหน่แม่
น้ำค้าเหมือนกับดังนี่เด้น้ำดังก็ดิตกนี่
น้ำคามแล้วก็ดัง
อืม
อันนี้คือโต่งเอาพี่น้อง
ตก
ดังนี่โต่งเอาจากเฮาจูดพวกอันนี้บ่
ตกแล้วแล้วก็ไปตักใส่หม้อบัดเฮายา ใส่น้ำคามแล้ว
อืม กว่ามันสิได้กว่ามันสิเข้ากันพี่น้องเอ้ย ใช้เวลาไปบักโดนๆ
โอ้เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
เป็นทิศสองทิศเจ้ายอมจักโตนี่นะ
สองยังยังอีกสองโต
ของไผแน่ ยอมของไผแน่นี่
ของอีแหละ
ของแม่คู่แฝด ตัวหนึ่งของงานแม่บ่าวแป๊บตัวหนึ่งแล้วก็ของไผอีก
ห้องอัน ยังพ่ออีหลักท่านได้เยอะ
ของพ่อคู่แฝด แสดงว่ายอมผู้ละโตละโตเลยนะ
เออ เอาพุละโตแล้วคันลงพระกันเพราะว่า
มีไผแน่เอามาให้ยอมเนี่ย
ก็จะมีผู้ใดได้ลูกเอ้ยมีแต่ของเฮาเนี่ยเสือสี่โต
เสือสี่โตของเจ้าตัวหนึ่ง
เออ
บ่แป๊บก็บ่ได้ตัดมาให้เพิ่นยอมให้พี่น้อง
เอาเงินมาแล้วแม่จะไปตัด ซื้อน้ำข้ามอีกได้ลูกเอ้ยที่น้ำข้ามสองโลน้อยๆหนึ่งลูก
บ่เฮาสิเอาตัวเก่าของอีแม่ตัวนี้ให้เลา เพื่อเฮาก็ญาติเอาของเรา
แต่ถ้าเอาตัวใหม่ก็
อืม กว่าสิได้นุ่ง ย้อมแล้วเนาะ ต้องอันนั้นอีกพี่น้อง มันยังอันกลิ่นน้ำคามมันยังแรงอยู่ยังบ่ได้นุ่งง่าย
โอ้ยประเด็น
เก็บไว้อีกโดนเติบ
ไล่เอาจนเมื่อยจังมาตากพี่น้องเอ้ยตากแล้วมันแห้งจังไปไว้นุ่งบัด
แม่น โอ้กว่าสิได้ แต่ละมื้อก็ทุกมื้อต้องได้ ย้อมยามมื้อเช้าแล้วก็ยามมื้อแลงบ่
อืมเนาะมีข้าวแรงมื้ออื่นเช้าอีกคุณแล้ว
โตหนึ่งนี่ใช้เวลาย้อมนี่จักมื้อจึงติด
ว่าได้แม่เนาะ สี่มื้อ
ปาด
เนาะ
โตหนึ่งน่ะใช้เวลาไปสี่มื้อพี่น้อง บ่แม่นง่ายเดะเสื้อน้ำคาม แต่ว่าแพงราคาแพงเขาเจ้าขายกัน
อะไรกัน โอ้ยแพงแต่ได้พี่น้องเอ้ยตัวละห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อย
พู้น
ขันยอมดำ
คันเสื้อใดตัวดำคักคักนะตัวละ
อืมได้หกเจ็ดร้อยกู
โอ้เจ็ดแปดร้อยพี่น้องแต่ว่าส่วนหลายหลักๆเขาเจ้าย้อมกับไผก็ย้อมมักย้อมให้มันดำดำถ้าของไผดำคักดำงามเขาเจ้าก็ซื้อ
ครับ อืมผู้ใดดำคักๆแล้วก็จะซื้อ
แม่น ผู้กับขึ้นอยู่กับผู้อันตัดออกมาแล้วก็ออกแบบงามพร้อมอีกพี่น้อง
มักแซ่บบ่ฮู้ได้
แบบ
มันไปตัดน้ำมัน
มันเป็นเสื้อแบบ เฮาอัน อันน่ะเอาเนาะพี่น้องตำเอาเนาะ
ตำมาแล้ว
เสื้อตำเอาเป็นแพรน่ะ
เฮ็ดเครือหูกแล้วก็มาสืบแล้วตำบาดปั้นหลอด
แม่น คือแม่น้องเมยตำน่ะเพื่อสิได้พี่น้องเอ้ย
ปั้นหลอดอีกขาผ่าอีก
ตำได้อั่น เป็นชุดแล้วก็ มาตัดเฮ็ดเสื้อบัดนี้ แล้วก็ให้เขาเจ้าหยิบให้ ออกแบบเป็นเสื้อโอ้กว่าสิได้
ได้ อีกตัวหนึ่ง
แต่ว่าผู้ย้อมก็ต้องผู้เป็นเท่านั้นพี่น้องจึงสิเฮ็ดได้ อันที่ผูกอัน ข้อหมอนี่ผูกให้หยังแม่
ผูกให้หมออยู่ดีไม่แห้ง
ผูกให้หมออยู่ดีมีแฮงบ่ให้มันอันนั้น
อืมให้เพิ่นอยู่ดีไม่แห้ง ให้ไปทางใดอยู่นั่นนี่กระพองแล้ว
แบบบ่ให้ชืดบ่ให้อิหยังหั้นนะเนาะ
อืม
ให้แบบให้หม้อดำหั้นนะพี่น้องแบบให้น้ำคามมันดำ
ให้ไปทางใดควันหมอก็ดี
จนกว่าแล้วในนี้
แล้วเบิดพุ่นละ แล้วของ
ราคาแพงพี่น้องเสื้อราคาแพง
ยา
เสื้อแบบดั้งเดิม
ของอากิ้วนะยาแล้ว
ใช้ของอัน ของแม่ว่ามีนั่นแล้วแหละ แล้วแล้วพี่น้องตากอยู่เทิงพู้น
ไล่ตาก ไล่ออกแต่วาน
สรุปแล้วมีจักตัวนี่ห้าตัวพู้น
อืม บานยังชี้ อันแล้วใช้ช่องนี่จ้ะใช้ช่อง
ป๊าด
ว่าสิเอามันดำๆนี่ได้ มันได้
เราก็แล้วไปตัวหนึ่งพี่น้องนี่ตัวที่สองที่ของแม่บ่แบบปะไว้อยู่นี่
นี่นี่
ยังบ่ทันได้ไล่ยังบ่ทันได้ดำคักเลยนี่
จะได้ลงอีกลงอีกจะช่องทำมือไปไล่มาลง
ยังสิได้ลงอีกรอบสองรอบพี่น้อง
อืม
ก็ไล่ไปเป็นมื้อเป็นมื้อไป เพิ่นบ่ได้ไล่ว่า ลงเป็นจักรอบจักรอบพี่น้องไล่เป็นมื้อไปโลด คือมื้อหนึ่งนี่ย้อมตัวหนึ่งนี่ย้อมอยู่สองเทื่อพี่น้อง
มื้อเช้ามื้อแลง
แม่นเช้าแลง
เช้าแลงอีกพี่น้อง
นี่ ใส่ถุงมือเด้สั่นมือบ่ได้เป็นตาเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ยมันติดมือพร้อม
น้องคันบ่ใช่ปาดมือดำ
กำคั้นกำคั้นอยู่นี่ละเบิดมื้อ ใช้เวลาเฮิง
เอาเฮิงพี่น้องเอ้ย
แล้วหม้อนั้นก็มาลงหม้อนี้อีกบ่
อืมแล้วกับตัวนี้มาลงตัวนี้อย่าไปลงตัวนั้นอีก
ป๊าดใช้สามหม้อพี่น้อง
มัน มันบ่ได้แล้วง่ายเลยลูกเอ้ย
ถ้าย้อมอยู่หม้อเดียวมันจะบ่กัดเดะ ต้องย้อมลงหม้อนี้แล้วก็ลงไล่ๆไปเรื่อยๆ
มันมันบ่มันบ่ขึ้นแล้วคำบ่เนี่ยหมอหน่วยเดียวมันก็บ่ดำไว้แล้ว
อ๋อสาเหตุที่ว่าอยากให้มันดำไวน่ะต้องย้อม ย้อมสามหม้อพี่น้อง
มัน หลาย
ย้อมหลายๆหม้อ แบบลงหม้อนี้ลงหม้อนี้ลงหม้อนี้มันก็ไปเรื่อยๆ
ลงมื้อเช้าอันนี้ก็สามหน่วยมื้อแลงอีกก็สามหน่วยจะว่าเป็นจังหน่วย
แต่ว่าต้องปรุงน้ำคามก็ต้องปรุงให้มันเสมอกันเดะ
เออใช่สมือเด้น้ำข้ามกันอีพี่น้องเอ้ย
นี่
เพิ่นไปซื้อมาให้มื้อ
อันนี้น้ำคามนี่ซื้อมาจากเขาเจ้าเดะ
ไปซื้อเอาแล้วพี่น้อง
บ่ได้ถูกๆเดะเนี่ยกับพี่น้องเอ้ย
โอ้โลละร้อยพุ่นได้นี่สองโลพุ่นได้เบิ่งแน่นน้อยๆหนึ่ง
โอ้ นี่สีครามจะดำแบบนี้พี่น้องดำเข้มๆแต่ว่าเราเอามาย้อมแบบพวกเสื้ออันนี้นะบ่ติดพี่น้องนอกจากว่าเสื้อต่ำเสื้ออันนี้เอาเท่านั้นจั่งสิได้
มันก็ ถือแต่แค่ขาวนี่แล้วแค่ดำมันก็บ่ดำเนาะ
แม่น บ่ว่าพวก เป็นแพรเสื้อขาวเสื้ออันนี้นะบ่ได้พี่น้อง
คันแพขาวมาตำมาย่อได้
คันแพรอันแบบนี้นะได้ นี่ มันแบบเป็น แพรแบบคนแบบ
ก็เอาให้เบิ่งในคนได้เพเสือเสืออยู่ในใน
นี่ เป็นแบบอัน
ทันได้ย่อ
มันมันหนานะพี่น้องเบิ่ง แบบผ้าอันนะ
นุ่ง นุ่งแล้วมันเป็น
เป็นผ้าไหมอะนะมันแบบเป็นเส้นเป็นเส้นแล้วมันสิเข้ากับน้ำคามแล้วมันสิย้อมแล้วมันสิติด ถ้าเป็นพวกที่เอ่อแพรบ่เป็นเส้นแล้วมันก็ย้อมบ่ได้
ถ้าไปเบิ่งว่าคนแพ้ในในเฮือน เสือก็มี ทันได้ย่อ
ตัดมาแล้วออกแบบมาแล้วก็แม่นสิได้ย้อม เพื่อสิปรุงหม้อเพื่อสิได้พี่น้อง
เอาเออพี่น้องเอ้ยจนเมื่อยย่อเขาบ่แล้ว
ใช้เวลาไปอยู่ หลายมื้อ โตหนึ่งนี่ใช้เวลาไปจักมื้อแม่สองหาสามพู้นแหล้วเนาะ
เออ
เอาเป็นง่ะเอาง่ายๆว่าโตหนึ่งนี่ใช้เวลาไปอาทิตย์หนึ่งพี่น้อง
อืม
อาทิตย์ละโต
จังแล้ว
ห้าโตก็ใช้เวลาไปอยู่ยี่สิบห้ามื้อเกือบเดือนหนึ่งพี่น้อง
สิ โอ้ย กะจะเดือนลูกเอ้ย
กลายเดือนพู้น
โอ้อะไร
เดือนกว่า กว่ามันสิติดเนาะมันก็ต้องใช้เวลาเหิง
เพื่อมันสิกินแพ้ลูกเอ้ยคัน คันบกคันบีบเขาแห้งๆเพิ่นแห้งแล้วมันบ่กินแหละ
แต่ว่ายุคนี้มามันหาผู้เฒ่าสิย้อมหม้อแบบนี้บ่มีเลยเดะพี่น้อง นอกจากว่าผู้เคยเฮ็ดเท่านั้น แต่ว่าผู้เขาย้อมขายน่ะ ย้อมดำแหน่บ่ดำแหน่ส่ำใดส่ำหนึ่งเขาเจ้าก็ได้ราคาแล้ว
เขาอัน
ผู้เขาเจ้ามีแพหลายนั่นเขาเจ้าก็
เรา
ตัดแล้วก็ไปจ้างเขาย้อมแล้วเขาเจ้าก็เอามาขาย
เขาอันแม่ครูทุนเดี๋ยวนี้กูถามเพิ่นถามกูมึงถามแม่ว่า มันเจ้าเฮ็ดเหมาะอยู่บ่เฮ็ดอยู่เจ้าเด้คอยเฮ็ดเขาก็ได้ชาวโตว่า อ่า
นี่ในครูอันในบ้านนี่ ในครูทนนี่พี่น้องอันผู้มาสอนโรงเรียนในบ้านเรานี่ อันนั้นก็ย้อมหม้อคือกันพี่น้องเอ้ย ย้อม
เพิ่นว่า
เพิ่นย้อมขายเนาะแม่
เออย่อมขายประมาณพัน
โตละสองสามร้อยสี่ห้าร้อยพู้น
พันสองร้อย พันสองร้อยบ่ได้ดำเขาได้นะอาเพิ่นว่า
โถ่
ตายอีหลีบ่ทน
เพิ่นเอาหลักๆก็คือโตละสามสี่ห้าร้อยขึ้นไป
พันโต
จั่งสิดำคัก
สามร้อยนะคะ อย่างสี่ช้ำนึงมันนะพัน สี่ร้อยนะเอาดับอยู่มันนะอึดอยู่
นั่น
ป้าโชว์อันนี้
เพราะว่าอีหยังเขาซื้อน้ำคามมาแต่ละอันนั่นมันก็บ่ได้ถูกๆแล้วพี่น้อง
เขาเฮ็ด เขาเฮ็ดเอา
น้ำคามก็โลละร้อย
ในผู้ทนเพิ่นเฮ็ดเอาแล้วอยู่หน้าคือป้อมเพิ่น
ปลูกเอาบ่น้ำอันกกคามแล้วก็
อืมว่านเอาคือเฮานี่นะ
อืมมันต้องเฮ็ดแบบนั้นนี่พี่น้องจั่งได้ จั่งสิบ่ลุบเฮา จั่งใช้ต้นทุนบ่หลายเราต้องมีคามเป็นของตัวเอง
เขาเฮ็ด เออคันมีห้องห้อง
มีกกคาม ตะกี้ของคุณยายบ่แป๊บนะมีอยู่อยู่นาตะกี้แต่ว่าจูดโพนจูดหยังแล้วมันก็ตายดับเบิดแล้วพี่น้อง
อืมยังบ่มีตะกี้พอได้เก็บ
แต่ยังน้อยนะเคยเก็บอยู่ออกไปเก็บกับคุณยาย
อืม หน่วยหนึงเพื่อสิแล้ว
นี่ยังม่นอยู่นี่นะยังบ่ได้ติดเลยนะพี่น้อง
นั่นนึง ยัง
นี่เห็นบ่ ยังอยากออกขาวๆยังม่นอยู่มันต้องดำแบบนี้นี่ดำแบบตัวลุ่มนี่เห็นบ่สีมันก็ยังแตกต่างกันแล้ว
เออ มันต่างกันนะตอน
ตัวดำตัวบ่ดำเบิ่งสีมันก็ฮู้
เบิ่งลูก น้องเอ้ยเพื่อสิแล้ว
คันยอมขายก็หลักๆก็คือตัวละห้าหกร้อยขึ้นพี่น้อง
อืม
นั่นแหละพี่น้องอันนี้ก็พามาเบิ่งสูตรย้อมเสื้อดำน้ำคามแบบดั้งเดิมพี่น้อง คุณยายบ่าวแป๊บ เฮ็ดซุปีพี่น้อง เฮ็ดพอได้นุ่ง
พอได้นุ่งพอได้ให้ลูกให้เต้านุ่งพี่น้องเอ้ย
ยังสิลงอีกหม้อนี่บ่นี่
อืม
นั่น ยังสิได้เอามาลงอีกหม้อนี่อยู่พี่น้อง
หน่วยนี้นะสิเอาตัวนี้ลงตัวอันก็ไม่นะจะเอาหน่วยนี้ลงไป
แล้วกว่าสิแล้วแต่ละตัว
ที่ เราแม่นชีตัวน้อยๆพี่น้องเอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆ
ใช้เวลาอีกพี่น้อง
มีแต่ปู
นั่นแหละพี่น้องอันนี้ก็พามาเบิ่งคุณยายย้อมเสื้อ
ลูกตัวนี้
แต่ละมื้อคุณยายไปทางใดคืออยู่บ้านก็คือนี่แหละเวียกประจำแต่ละมื้อพี่น้อง
ก็ได้ไปเมื่อให้เมื่อนาพี่น้องเอ้
แต่ละมื้อตื่นมาก็
ย
ย้อมน้ำคาม ย้อมเสื้อดำ พอได้นุ่งบัดนี้บ่แป๊บก็สิได้ออกนาแล้วพี่น้อง
อืมอยู่ดีมีแฮง
พอ
สบายดีพี่น้อง
นั่นแหละพี่น้องจ๋า สิได้ออกนาหากินข้าวแล้วสวยแล้วพ้อกันคลิปหน้า
สบายดี
ไปแล้ว